มาดูคุณนายเขาขับรถ คุณนายเขาขับรถแบบไหนเนี่ย ดู ดู ดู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  งามไส้ ดูคุณนาย คุณนายเขาไปเอากุญแจหกเหลี่ยมมาจากไหนเนี่ย <laughs> คุณนายก็ไปเอากุญแจหกเหลี่ยมมาจากไหนรั่วสิครับ ดังฟีดขนาดนี้ ขอดึงหน่อย คุณนายไปเอาแจหกเหลี่ยมมาจากไหนเนี่ย ขอดึงหน่อย โยกหน่อย ขอโยกหน่อย โอ้ ออกไหม งามไส้ โอ้โหมิดดำเลยครับ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โหคุณนายไปเก็บกุญแจหกเหลี่ยมมาจากไหนเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า รั่วแล้วเนี่ย เราจะใช้ ไอ้ตัวนี้ได้หรือเปล่า นี่ นี่ครับ อันนี้ซื้อหินเจียมาแล้วก็แถมมาให้นะ เดี๋ยวเราลองไปใช้กันดูว่า <laughs> มันจะใช้ได้หรือเปล่า เขาต้องทำยังไงก่อนนะ เอาตัวนี้หมุนก่อนใช่ไหม ไหนอยู่ตรงไหนรู อ้าวเฮ้ย อ๋อรูอยู่ตรงนี้ จริงๆมันต้องถอดล้อก่อนใช่ปะ ไม่ถนัด เดี๋ยวขอมือนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่านะ ปลดเกียร์ก่อน ไม่ได้ดึงเบรกมือไว้เลยโอเคได้อยู่ อ้าวทำไมไม่ไป โอเค <laughs> เรามาดู ว่าไอ้เครื่องมือที่เขาแถมมาฟรีๆเนี่ยจะใช้ได้ป่ะ เขาบอกว่าก็เคยเห็นก็ทำนะไม่เคยทำเองอะ <laughs> หมุนเอา แทงไปมิดดั้มเลยเอามิดดั้มเลยเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินดังกวบกวบเลย เอาละลองดู มันจะได้เรื่องเปล่า นะฮะขั้นตอนต่อไป ไอ้ตัวนี้คืออะไรอ่ะ ทำมือเดียวด้วยถ่ายคลิปมือหนึ่งด้วย จะถนัดไหมเนี่ย ลองดู อันนี้คืออะไรอันนี้เป็นน้ำยาป่ะ โอ้โห ตัวนี้ น้ำยาเขาไว้ทำอะไร เขาไว้ทานี่ป่ะ ไหนวะรูมันอยู่นี่ หยอดอย่างนี้เลย อย่างนี้ป่ะ หยอดมาอย่างนี้ป่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำยังไงไม่เคยเห็นเหมือนกันนะหรือว่าเขาทาตัวนี้ นี่หรือว่าเขาทาตัวนี้ ลองแกะดูเลย โอ้โหเหนียวหนึบเลย จะได้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเหยียบหน่อย มือเดียวก็ทำลำบากถ่ายคลิปไปดูด้วย ดูดิมือเดียวก็ทำได้เอา มันเป็นอะไรไม่รู้ ไม่มันเหนียวหนึบหนับอย่างเงี้ย โอ้แจ๋วเลย น่าจะใช้ได้นะผมว่านะโอ้โหเหนียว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  อึ๊บ นี่โอ้โห เหนียวหนึบหนับเลยดูดิ นี่แล้วก็ใส่นี่ใช่ไหม เขาใส่ยังไงใส่อย่างนี้ป่ะ ร้อยอย่างนี้เลยป่ะ ใช่ป่ะ ไม่รู้นะเคยเห็นก็ทำอยู่แต่ว่าไม่เคยทำเองอะ <laughs> ก็น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ ร้อยเข้าไปนะ แล้วก็แทงเข้าไปแล้วก็ดึงออกใช่ป่ะ โอ้ยมันเหนียวหนึบนะ <laughs> ทำไมมันเหนียวอย่างเงี้ย โอ้เฮ้ยติดมือไว้ติดมือ ทำมือเดียวลำบากหน่อยนะ เฮ้ยทำไมมันอย่างเงี้ย เข้าไปไม่หมดอ่ะ เอาละเอาแค่นี้ เปิดปากหมดเลย อ่ะลองดู ไม่รู้นะ ตรงไหนรูมันอยู่นี่ใช่ปะแทงลงไปเลยใช่ปะ แทงไปมิดเลยใช่ปะ โอ้ย ไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวขอหมุนล้อก่อน แทงตรงไหนได้แทงล่างเหรอ มันต้องกดเข้าใช่ปะมือไม่ถนัดไงมือเดียว อ่ะเดี๋ยวผมลองกดเข้าก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวขอกดเข้าก่อน เดี๋ยวดูดิ โอ้เข้าไปหน่อยนึงละ เดี๋ยวลงไปอีกนิดนึง แป๊บนึง โอ้ย นี่เข้าไปแค่นี้ละ <laughs> แล้วก็ดึงออกเลยใช่ปะ ฮะ แบบนี้ใช่ปะแล้วก็ดึงออก แล้วก็ตัดแล้วก็ลองจุ่มแล้วก็ลองเอาน้ำลูบดูนะ อ่ะลองดึงออกด้วย อึ๊บ จะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ ดึงไม่ออกเว้ยมือเดียวทำลำบาก โอ้โห เหนียวหนึบ จริงๆมันต้องถอดล้อออกมาทำไงแล้วทำสองมือ <laughs> แต่นี่อยากจะถ่ายคลิปให้ดูไง ว่ามือเดียวมันจะโอเคหรือเปล่าโอ้ โหเอาเรื่องไว้เฮ้ย ดึงไม่ออก โอ้ย เหนียวแน่น อึ๊บโอ้ ออกแล้ว เอาละ แล้วมันเป็นอย่างนี้มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย ต้องตัดหรือเปล่า ตัดเลยนะถ้าไม่ตัดเราจะรู้ได้ไงนะว่ามัน ใช้ได้หรือไม่ได้ ต้องเติมลมดูก่อน นี่น้ำยาเขาอ้าว หลอด ฝาเฝอหายไปหมดละ โอเคเดี๋ยวลองเติมลมดูก่อนเนาะ ว่ามันรั่วหรือเปล่านะ หมดเลย <laughs> ตัดออกก่อน จะได้เช็คได้นะว่ามันรั่วไม่รั่วเนาะ เหนียวนะเนี่ย เฉือนไม่ออกด้วย ช่างมันเถอะ เติมลมเข้าไปเลย เดี๋ยวก็รู้ เอาน้ำหยอดดูก็รู้ มันรั่วไม่รั่วเนาะ <laughs> เหนียวหนึบอยู่เลย ดูดิว่าจะรั่วเปล่า เดี๋ยวเติมลมดูก่อน แล้วก็ลองเอาน้ำหยอดดู คุณนายก็ขับไปเล่นกุญแจหกเหลี่ยมเลย เรียบร้อยดีครับ อ้าว ทำไมไม่มีลมเลย เปิดยัง อ๋อ เข้าละ เติมไปแล้ว 45 50 อ่ะ พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้กันว่ารั่วเปล่า เดี๋ยวเช็คลมไว้ <laughs> เอาละ ลองดู เดี๋ยววัดลมไว้ก่อนว่ามีลมเท่าไหร่ 40 45 46 เติมไปเยอะๆเลยก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้รู้ว่ามันรั่วไม่รั่ว ลองให้ได้สัก 50 ดีกว่า เอาละ 50 พอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่ามันรั่วป่ะเนาะ <laughs> ใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ปะไปก่อนแล้วกัน ใช้ได้ รั่วครับ รั่ว